สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เลขเด็ดมาแรง นักเสี่ยงโชคตามหากันให้ทั่ว แห่กว้านซื้อเลข ฮ. อนุทิน เกลี้ยงแผง บรรยากาศซื้อขายสลากชัยนาทคึกคัก วันที่ 15 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ตลาดภาษีซุง ในตัวเมืองชัยนาท ก่อนวันออกรางวัลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เป็นไปอย่างคึกคัก โดยประชาชนต่างออกมาหาซื้อเลขเด็ดที่ตนเองชื่นชอบอย่างต่อเนื่อง ในช่วงโค้งสุดท้าย หวังลุ้นโชคใหญ่ในวันพรุ่งนี้ นางวันดี ขาวสนิท หรือป้าเหมียว แม่ค้าสลากเปิดเผยว่า กระแสเลขที่มาแรงที่สุดในงวดนี้คือเลขเฮลิคอปเตอร์ ที่นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ใช้นั่งมาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท ป้าเหมียวระบุว่าเลขดังกล่าวคือ 3403 ซึ่งเป็นเลขที่คอหวยตามหากันอย่างมาก ทำให้เลขชุดนี้ขายดิบขายดีจนเกลี้ยงแผง และที่เหลือค้างแผงไว้ก็มีคนสั่งจองไว้หมดแล้ว ซึ่งเป็นกระแสเลขดังต่อเนื่องจากงวดก่อน ที่เลขเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีก็ขายดีเช่นกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ